สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเอสนะครับ ก็ปีนี้อายุประมาณ สามสิบเอ็ด ปีนี้นะครับ
ครับมีปัญหาสุขภาพด้านไหนบ้างเอ่ย
ก็ตอนนี้ก็จะมีสุขภาพเกี่ยวกับด้านเรื่องของลำไส้เนาะครับ
คือเป็นลำไส้
เป็นลำไส้อักเสบ
อักเสบเกิดจากเหตุสาเหตุจากอะไรพอจะทราบไหมครับ
ใช่ ก็เกิดจากการกินเผ็ดมากๆ กินอาหารรสจัด แล้วก็กินของเกี่ยวกับเรื่องของเป๊ปซี่อะไรเงี้ย พวกเบียร์อะไรเงี้ย ของที่มันมีกรด
เครื่องดื่มที่เป็นกรดต่างๆถูกไหมครับซึ่งถ้าเป็นลำไส้อักเสบเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตเอสยังไงบ้างครับ
ใช่ครับใช่ ถ้าถามว่าส่งผลต่อชีวิตผมยังไงบ้าง ก็มันก็ค่อนข้างที่จะส่งผลเยอะเลย เพราะว่าเราจะทานอะไรมากไม่ได้ ต้องทานอาหารตรงเวลา อือฮึ เพราะว่าถ้าไม่ ไม่ทานอาหารตรงเวลามันจะค่อนข้างที่จะเป็นกรดอะครับ อืม ทำให้เราปวดท้องได้ อืม ง่ายกว่าปกติ แล้วก็ เอ่อ ทานเหล้า ทานเบียร์ไม่ค่อยได้ อืม ครับ
ได้ข่าวว่ามีปัญหาเรื่องขับถ่ายด้วย
ใช่ครับ ใช่
ยังไงเอ่ย
ปกติถ้าผมทานเบียร์ไปเนาะ ผมจะมีอาการเรื่องของแบบ อุจจาระเป็นเลือดเลยอะ เออ เป็นเลือดเลย
อืม
ก่อนหน้านี้ อือฮึ
โอเคแล้วก็หลังจากที่ทานวีนูไปอะครับ
ครับ VNU หลังจากทาน VNU ตัวนี้ อือฮึ อาการที่แบบ เข้าห้องน้ำน่ะ เออ มัน มัน มันดีขึ้น ปกติผมกินเหล้ากินเบียร์
คือคือไม่ใช่เรื่องของการขับถ่ายง่ายขึ้นแต่เป็นเรื่องของอ่าความเจ็บปวดในการถ่ายหายไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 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 ดีขึ้น คือเลือดที่เคยมีก็ไม่มี ถ้าผมกินเบียร์นะ อะฮะ
อาครับ
ถ้าผมกินเบียร์เลือดก็จะไม่มี อือฮึ
ก็คืออาการปวดท้องก็ปวดอปวดแสบปวดอะไรก็
ใช่ทุเลาลงใช่
โอเคใช้เวลานานไหมครับในการทานตัวนี้ถึงจะเกิดผลลัพธ์แบบนี้ได้
อืม ผมไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ใช่ ผมทาน ปกติผมทานเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็นเนาะโอเคแล้วพออาการเหล่านี้มันหายไปรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ ถามว่ารู้สึกดีไหม กับตัวนี้รู้สึกดีมาก ๆ ครับ ก็อยากแนะนำจริง ๆ นะ ตัว ตัว VNU ตัวนี้ดีจริง ๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม